สวัสดีค่ะคุณผู้ชมนะคะอุบ66 property นะคะวันนี้ผมพามาชมบ้านสำหรับขายนะคะเป็นบ้านโครงการเล็กๆนะคะเป็นบ้านใหม่เลยนะคะสไตล์ American Cottage นะคะซึ่งทั้งโครงการเนี่ยมีอยู่แค่ 9 หลังเองนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยขายไปแล้ว 2 หลังนะคะเหลือที่หลังพร้อมขายอยู่เพียงแค่ 1 หลังนะคะราคาเริ่มต้นของโครงการอยู่ที่ 2.99 ล้านจนถึง 3.59 ล้านบาทค่ะโครงการนี้นะคะตั้งอยู่ที่หมู่1นะคะตำบลสันปูเลยอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ค่ะอยู่ใกล้กับตลาดท่ารั้วนะคะซึ่งห่างจากถนนวงแหวนรอบที่3เพียง 3.5 กิโลเมตรนะคะตรงมาเรื่อยๆนะคะก็จะเลี้ยวขวาซึ่งเข้าซอยมาประมาณแค่ 400 เมตรก็จะถึงป้ายโครงการตรงนี้ค่ะชื่อโครงการสิทธิมาศนะคะ การ์เด้นวิลล่าค่ะ โครงการนี้นะคะมีทั้งหมด 9 แปลงนะคะแปลงที่1เนี่ยนะคะพื้นที่107 ตารางวาเนี่ยยังว่างอยู่นะคะก็คือพื้นที่ตรงนี้ค่ะ นะคะ โครงการนี้จุดเด่นก็คือเรื่องของ ไฟฟ้านะคะเสาสายไฟนะคะลงใต้ดินนะคะแต่ว่าที่เรายังเห็น เสาไฟฟ้าอยู่หน้าบ้านนะคะซึ่งเราจะไม่โยงสายไฟเข้าไปที่ตัวบ้านนะคะเราจะลอดท่อเข้าไปสู่ตัวบ้านนะคะไปถึงจุดที่เป็นกล่องตู้ไฟนั่นเองค่ะ บ้านเลขที่นะคะแปลงแรกนี่จะบ้านเลขที่125นะคะหลังนี้จะเป็นหลังที่2ก็จะทับ1นะคะป้ายแบบนี้จะแถมให้ทุกหลังเลยนะคะ ระบบน้ำนะคะของที่นี่เนี่ยระบบน้ำจะใช้น้ำประปาภูมิภาคนะคะ ตรงนี้เองค่ะเป็นจุดที่เอาสายไฟนะคะลง ร้อยลงไปในท่อนะคะเข้าบ้าน ค่ะ รูปแบบของรั้วนะคะที่เป็น standard ก็จะเป็นรั้วแบบนี้นะคะ รั้วด้านข้างนะคะจะสูงประมาณ 1.6 เมตรค่ะ ส่วนด้านหน้าเนี่ยนะคะก็จะสูงประมาณ 1.2 เมตรค่ะ บ้านหลังที่2และ3ขายแล้วนะคะส่วนบ้านหลังนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ บ้านหลังนี้อยู่ที่พื้นที่ 94.6 ตารางวาค่ะ ก็จะขายอยู่ในราคาที่ 3.29 ล้านบาทนะคะหน้าบ้านของเราจะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกค่ะ ส่วนถนนเนี่ยนะคะก็จะกว้างประมาณ 5.5 ถึง 6 เมตรนะคะในบางช่วงนะคะ กว้างที่สุดก็คือ 6 เมตรนะคะ ส่วนด้านนี้ถนนตรงนี้นะคะ เป็นถนนส่วนบุคคลนะคะ ตอนนี้แบ่งให้เป็นถนนสาธารณะเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะมีลำเหมือง ซึ่งไม่ต้องห่วงว่า ถนนนี้จะถูกแคบลง หรือว่าจะมีใครมาสร้างอะไรติดกับตรงถนนนี่จะทำให้ถนนแคบนี่คือเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าข้อบังคับนะคะของลำเหมืองก็คือลำเหมืองตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่จะมาสร้างอะไรเขาจะต้องห่างจากลำเหมืองห่างจากขอบของลำเหมืองไปอีก 3 เมตรนะคะเขาถึงจะสร้างอะไรได้ พื้นที่ด้านนู้นนะคะ จะเป็นพื้นที่ของส่วนบุคคลนะคะ เป็นพื้นที่ของคนอื่น ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีแพลนอะไรนะคะ ที่จะสร้างอะไรค่ะ ตรง หลังที่ 5 6 7 8 นะคะ ก็จะเป็นกำลังขึ้นนะคะ ที่ลูกค้าจะเห็นโครงขึ้นมานะคะ ก็คือถ้าลูกค้า จองบ้านตอนนี้นะคะ ก็บ้านก็จะใช้เวลาสร้างเสร็จ ประมาณเดือนมิถุนายนปี 2565 ค่ะ สำหรับแปลงที่ 5 นะคะ 6 7 นะคะกำลังก่อสร้างอยู่ด้านหลังอุ่มนี้นะคะ ก็จะเป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็กนะคะ ที่ใช้ ผนัง ก่อด้วยอิฐมอญนะคะ แล้วก็หลังคาของ SCG นะคะ ก็มีการวางระบบ ท่อกำจัดปลวกนะคะ แบบใต้อาคารนะคะ ก็คือแบบเต็มพื้นที่เลยค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ ด้านหน้ากว้างอยู่ที่ 12 เมตรนะคะ แล้วก็ลึกประมาณ 30 เมตรนะคะ ประตูรั้วนะคะก็จะเป็นรางโค้งนะคะ สามารถเปิดได้ที่นี่จะไม่ใช้ระบบรีโมทคอนโทรลระบบไฟฟ้านะคะ ใช้ระบบนี้ชี้นิ้วเปิดนะคะ ตื้ออย่างนี้เลยค่ะ ระบบออโต้ <laughs> อ้าวมีคนเปิดให้ ถนนหน้าบ้านนะคะ จะเป็นถนนคอนกรีตนะคะ แล้วก็ถนนทางเข้าบ้านนะคะ จากถัดจากรั้วเข้ามานี่ก็จะปูด้วยกระเบื้องนะคะ เป็นกระเบื้องกันลื่นนะคะ สีเทานะคะ เทาเข้ม ก็จะไปจอดถึงตรงบริเวณประตูเข้าทางห้องครัวเลยนะคะ สามารถจอดรถในร่มได้1คันค่ะ ด้านนอกนี่ได้อีกประมาณ2คันนะคะ สนามหญ้าค่อนข้างกว้างเลยค่ะ ตรงนี้เนี่ยนะคะ ถึงแม้ว่าบ้านจะเป็นบ้านแบบ หลังเล็กๆ น่ารักอบอุ่นนะคะ เหมาะกับครอบครัวขนาดเล็กก็คือจะมีแค่ 3 ห้องนอนนะคะ 2 ห้องน้ำแต่ด้านหน้าสนามหญ้าเนี่ยสามารถที่จะ สร้างสระว่ายน้ำเพิ่มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขนาด 4 เมตรคูณ 8 หรือคูณ 10 เมตรก็ยังได้เลยนะคะ ตรงนี้ค่ะ สิ่งที่เราโครงการให้นะคะก็คือจะเป็นสนามหญ้าที่แถมมานี่ก็คือแบบ standard ก็คือจะมีต้นไม้ให้เล็กน้อยก็คือ 1 ต้นนะคะ มีสนามหญ้านะคะ แล้วก็ตกแต่งนิดหน่อยค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นบริเวณโรงจอดรถนะคะ ซึ่ง เพดานก็จะสูงอยู่ที่ประมาณ 3 เมตรนะคะ แล้วก็จะ มีหลังคาคลุมนะคะ ประตูด้านนี้ค่ะจะเป็นประตูเข้าตัวบ้านทางด้านห้องครัวนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเข้าภายในตัวบ้านจากประตูด้านหน้านะคะ ตอนนี้อุ๋มขอพาชมด้านข้างของบ้านก่อนนะคะลานซักล้างนะคะก็จะเชื่อมกับโรงจอดรถเลยนะคะ ซึ่งสามารถเข้าประตูห้องครัวได้อีกทางหนึ่งเช่นกันค่ะ ก็คือทางนี้นะคะ ก็คือเปิดแล้วคือเข้าถึงห้องครัวถึงตู้เย็นเลยนะคะ ตรงนี้นะคะจะติดตั้งท่อสำหรับ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ของลานซักล้างซึ่งสามารถวางเครื่องซักผ้าหรือว่าจะเพิ่มเป็นครัวไทยด้านนอกก็ได้นะคะ แล้วก็มี ปลั๊กไว้ให้สำหรับเครื่องซักผ้าหรือจะเอาไว้เสียบแบบพวก ฮูดูดอากาศอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ แต่หลังคาตรงนี้เนี่ยค่ะอาจจะต้องสร้างเพิ่มขึ้นมานะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอุ๋มก็แนะนำเจ้าของโครงการไว้นะคะว่าถ้าเกิดว่าสามารถที่จะหลังต่อไปนะคะทำหลังคาให้ยื่นมาให้ complete เลยนะคะ จะได้ไม่ต้องมาห่วงเรื่องของการต่อเติมทีหลัง แล้วก็เรื่องของความสวยงามด้วยค่ะ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น บ่อดักไขมันนะคะ ซึ่งสามารถที่จะดักไขมันได้ที่ความจุประมาณ 50 ลิตรค่ะ ก็จะแถมมานะคะกับตัวบ้านนะคะ ด้านหน้าบ้านนะคะ เราก็จะมีก๊อกสนามให้ประมาณรอบบ้านเนี่ยจะมีทั้งหมด 3 จุดนะคะ ก็คือด้าน ตรง โรงจอดรถแล้วก็หลังบ้านตรงนี้นะคะ แท้ง ถังเก็บน้ำนะคะ 1,000 ลิตรที่แถมให้นะคะ ยี่ห้อดอสนะคะ แล้วก็จะแถม ในส่วนของปั๊มน้ำให้ด้วยค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราเดินดูข้างบ้านให้จบเลยค่ะ แล้วเข้าไปภายในตัวบ้าน นะคะ ข้างหลังบ้านเนี่ยจะมีพื้นที่ ห่างจาก ตัวผนังบ้านนะคะ จนถึงผนังรั้วเนี่ยจะห่างประมาณ 2 เมตรครึ่งค่ะ แต่ส่วนด้านข้างนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 75 เซนติเมตรค่ะ ตรงนี้ก็จะมีก๊อกน้ำไว้ให้นะคะ ไว้ให้รดน้ำ สนามหญ้าตรงบริเวณตรงกลางบ้านค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็ เป็นพื้นที่ที่เราจะสามารถจัดเป็นสวนหรือมุมน้ำพุได้นะคะ ห้องนอนจะมี 2 ห้องคือจะมีห้องนอน master แล้วก็มีห้องนอนขนาดที่ 2 นะคะ แล้วก็จะมีห้องนอนขนาดเล็กกว่าอยู่ข้างในฝั่งนู้นนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านนะคะ สไตล์ American Cottage สีขาวสะอาดตานะคะ ดูอบอุ่นมากๆเลยค่ะ ส่วนข้างในบ้านนะคะ ภายในบ้านจะเป็นอย่างไรนั้นตามอุมาค่ะ ด้านหน้าบ้านนะคะ ก็จะมีส่วนที่ลึกเข้ามาประมาณ 1 เมตรนะคะ หรือ 1 เมตร ครึ่งค่ะ ก็จะมีส่วนที่เว้าเข้ามา ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่สามารถที่จะบิวเป็นตู้เก็บรองเท้าก็ได้นะคะ หรือว่าจะเก็บอุปกรณ์เช่นพวกร่มพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราทำประตูปิดตรงนี้มันก็จะทำให้ดูแบบเป็นระเบียบมากขึ้นนะคะ สามารถบิวเพิ่มได้ทั้งสองด้านเลยค่ะนะคะ ประตูบานนี้นะคะ ประตูหน้าบ้านเนี่ยเป็นบานทำด้วยไฟเบอร์นะคะ ซึ่งทำสีมาเรียบร้อยแล้วจากโรงงานนะคะ เป็นวัสดุที่นะคะ ทนฝนทนแดดแล้วก็กันชื้นได้ด้วยนะคะ แล้วก็แถมมา ด้วย รู cat eye ตรงนี้นะคะ เอาไว้ส่องดูว่าใครมาหาเราค่ะ เข้ามาในบ้านนะคะ พื้นที่ใช้ก็จะเป็นกระเบื้องเซรามิกนะคะ สี off-white นะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นห้องโถงซึ่งถูกออกแบบมาให้เป็นแบบ open นะคะ พื้นที่ใช้สอยในบ้าน ซึ่งจะเชื่อมห้องนั่งเล่นนะคะ ห้องรับประทานอาหาร ห้องครัวนะคะ แล้วก็ ในส่วนนี้ จะเป็นพื้นที่ของสวนหย่อมเล็กๆนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะเป็นบานประตูสไลด์นะคะ เป็นบาน PVC สีขาวนะคะ ค่ะ บานเปิดสไลด์ นะคะ สไตล์ก็เข้ากับบ้านมากเลยค่ะ ซึ่งทำให้บ้านนะคะดูสวยงามนะคะ เป็นสไตล์ คอตเทจตรงนี้นะคะก็เตรียมไว้สำหรับ วางโต๊ะรับประทานอาหารนะคะ ก็มี ฝ้าเพดานเดี๋ยวเล่นระดับ แล้วก็มีไฟให้ด้วยนะคะ เป็นสีฟ้าอ่อนๆนะคะ แล้วก็มีโคมไฟนะคะ เดี๋ยวโต๊ะอาหารให้นะคะ ประตูด้านนี้นะคะก็คือประตูที่เราเข้ามาจากทางลงจอดรถนะคะ ค่ะ ห้องโถงนี้นะคะจะขนาดนะคะกว้างประมาณ 4 เมตร แล้วก็ลึกประมาณ 8 เมตรนะคะ จะมีระบบไฟฉุกเฉินนะคะ แถมให้ค่ะ อยู่ตรงมุมนั้นนะคะ ไฟที่ใช้ก็จะเป็นไฟหลุมนะคะ อยู่ที่ฝ้าเพดานนะคะ แล้วก็เคาน์เตอร์นี้มีความสูงอยู่ที่ 90 เซนติเมตรนะคะ เคาน์เตอร์ห้องครัว top หินแกรนิตแท้ค่ะ แล้วก็ยาวประมาณ 2.8 เมตรค่ะ ตรงนี้นะคะก็สามารถที่จะทำเป็น breakfast counter ได้นะคะ ก็คือถ้าเรามีเก้าอี้สูงหรือว่า stool นะคะ ก็สามารถตั้งตรงนี้ได้ประมาณ 4 ที่นะคะ ซึ่ง ไลฟ์สไตล์ของ คนอเมริกันหรือคนยุโรปนะคะ เขาก็จะชอบเตรียมอาหารแล้วก็นั่งรับประทานตรงนี้ได้เลยนะคะ โดยที่โต๊ะรับประทานอาหารนั้นเขาจะเอาไว้นั่งรับประทานอาหารอย่างเป็นทางการนะคะ บ้านส่วนใหญ่นะคะที่เป็นบ้านในโครงการแบบนี้เนี่ยเขาจะไม่แถมห้องครัวให้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วตรงนี้เนี่ย ราคาก็ค่อนข้างแพงนะคะ อยู่ที่ประมาณเกือบ 300,000 บาทนะคะ ไฮไลท์ของบ้านนะคะก็คือห้องครัวนี่แหละค่ะ ห้องครัวก็คือหัวใจของบ้านนะคะ และก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบทำอาหารค่ะ ก็คือเรามีเคาน์เตอร์ครัวที่ค่อนข้างใหญ่นะคะ ถ้าเทียบกับบ้านจัดสรรทั่วไป อุบยกตัวอย่างเช่น บ้านในโครงการใหญ่ๆนะคะ ห้องครัวนี่เล็กมากๆเลยค่ะ เป็นโครงการค่อนข้างที่จะดังด้วยนะคะ แต่บ้านหลังนี้นะคะ เราเป็นโครงการเล็กๆ แต่เราเน้นเรื่องของ การใช้ประโยชน์ใช้สอยนะคะ ซึ่งก็ให้ความสำคัญในเรื่องของการออกแบบนะคะ คนเจ้าของโครงการเนี่ยเขาเคยไปใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศอเมริกานะคะเขาก็จะแบบ อาจจะชอบ ดีไซน์ของที่นู่นที่อาจจะเอามาปรับให้เข้ากับ การใช้งานของบ้านที่เมืองไทยนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นเคาน์เตอร์รูปตัวยูนะคะ top ด้วยหินแกรนิตแท้สีดำค่ะความสูงของเคาน์เตอร์นั้นอยู่ที่ 90 เซนติเมตรนะคะแล้วก็มีความยาวประมาณ 2.8 เมตรค่ะ บานต่างๆนะคะที่ใช้ในห้องครัวนะคะก็จะเป็นไม้ particle กันชื้นนะคะแล้วก็ หุ้มด้วยเมลามีนนะคะซึ่งทุกบานนะคะก็จะเป็นระบบ soft close นะคะก็จะไม่แบบเปิดแล้วก็ดังปังนะคะ ข้างในก็จะมีนะคะหลุมต่างๆที่ไว้ใส่อุปกรณ์นะคะ รับประทานอาหาร อย่างนี้เลยค่ะ ช่องเก็บของนะคะเยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็มีตู้เก็บของ ค่ะตรงนี้นะคะก็จะมีอ่างล้างจานสแตนเลสนะคะหลุมขนาดใหญ่แถมให้นะคะ แล้วก็ ตรงนี้นะคะก็จะเป็น อ่างสแตนเลสนะคะเคลือบไทเทเนียมนะคะซึ่งจะทำให้สามารถทนต่อการเกิดสนิมได้มากกว่าเดิมนะคะก็จะมี อุปกรณ์ก็คือที่ เวลาเราล้างช้อนอะไรเงี้ยก็เอามาพักสะเด็ดน้ำตรงนี้นะคะก็มีที่วางเขียงให้ด้วยค่ะเวลาหั่นแล้วก็สามารถล้างตรงนี้ได้เลยนะคะสำหรับหน้าต่างบานนี้นะคะซึ่งเวลาเราทำอาหารอยู่ตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถเห็นนะคะเป็นถนนทางเข้าบ้านซึ่งก็จะเห็นได้ว่าใครเข้ามาที่บ้านเราก็จะแถมเตาแก๊สให้นะคะ2หัวนะคะ แล้วก็ฮูดดูดอากาศนะคะทั้ง2เป็นยี่ห้อ Eve นะคะกระจกตรงนี้จะเป็นกระจกนิรภัยนะคะ ช่องตรงนี้นะคะเตรียมไว้ให้ใส่ไมโครเวฟค่ะนะคะแล้วก็มีช่องเก็บของซึ่งอย่างที่แจ้งอะค่ะสามารถเก็บของได้เยอะมากมายเลยนะคะ ค่ะ แล้วมีด้านบนด้วย ค่ะ สำหรับช่องตรงนี้นะคะก็จะเตรียมไว้สำหรับเป็นตู้เย็นขนาดใหญ่2ประตูนะคะข้างบนก็มีช่องเก็บของให้เช่นกันค่ะ นะคะไม่ต้องกลัวดังนะคะเพราะว่าเป็นระบบ soft close นั่นเองค่ะ ประตูด้านนี้นะคะก็คือประตูที่จะออกไปลานซักล้างนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นห้องนอนนะคะซึ่งเข้ามาในบ้านก็จะเห็นห้องนี้เป็นห้องแรกเลยซึ่งห้องนี้จะเป็นห้องที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ2ของบ้านก็จะมีพื้นที่นะคะอยู่ประมาณ16 ตารางเมตรค่ะ ห้องก็จะมีหน้าต่างนะคะแล้วก็ประตูบานสไลด์ให้นะคะ ซึ่งตรงนี้เราก็จะเห็นวิวของสวนหย่อมเล็กๆนะคะเป็นพื้นที่เล็กๆสำหรับไว้จัดสวนค่ะ นะคะเป็นประตูเป็นบานสไลด์นะคะ เปิดได้แบบนี้ค่ะ ห้องค่อนข้างกว้างนะคะขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะมีหน้าต่างให้ด้วยค่ะ นะคะ เป็นบานแบบตึงปิดนะคะแล้วก็สามารถล็อกได้แบบนี้ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็จะมีปลั๊กที่ผนังค่ะ แล้วก็ตามจุดต่างๆนะคะ ซึ่งรับรองว่าเพียงพอต่อการใช้งานนะคะ มีถึง 5 จุดด้วยกันค่ะ เฉลียงตรงสวนหย่อมตรงนี้นะคะ ก็จะปูด้วยกระเบื้องลายไม้ค่ะ พื้นที่สวนหย่อมนี้จะอยู่ที่ประมาณ 6 ตารางเมตรนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นห้องนอน master นะคะหรือห้องนอนใหญ่นั่นเองค่ะ ขนาดประมาณ 30 ตารางเมตรนะคะ เข้ามาก็จะเจอพื้นที่ที่จะเป็น โซนของ walk-in closet นะคะ ตรงด้านนั้นก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ ตรงนี้สามารถที่จะบิ้วนะคะ ตู้เสื้อผ้าได้นะคะ ถึง 2 ตู้ด้วยกันค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นประตู ห้องน้ำนะคะ ซึ่งก็ สุขภัณฑ์นะคะ ก็จะใช้เป็นของ American Standard ค่ะ มีกระจกบานใหญ่ให้นะคะ สีขาวสะอาดสวยเลยนะคะ ก็ตัดกับกระเบื้องสีดำนะคะ แล้วก็ เคาน์เตอร์นะคะ ตรงนี้ก็จะทำให้แบบ ตู้เนี่ยยกสูงขึ้นมาจากพื้นก็จะทำให้ ไม่เปียกแล้วก็ไม่ชื้นนะคะ แต่วัสดุเนี่ยจะเป็นวัสดุกันชื้นอยู่แล้วค่ะ มี shower แล้วก็มีเดินสายไฟไว้ให้สำหรับติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ ตรงนี้ก็จะมีที่วางสำหรับ อุปกรณ์ที่ใช้ในการอาบน้ำนะคะ ตรงนี้แล้วก็กระเบื้องสีเทานะคะ ตรงนี้ก็สามารถวางของได้ค่ะ บริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณของห้องนอนใหญ่นะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นทิศเหนือนะคะ ซึ่งหัวเตียงก็น่าจะหันไปทางด้านนี้ ด้านข้างก็จะมีปลั๊กไว้ให้2อันนะคะ ส่วนตรงนี้เนี่ยเราอาจจะเพิ่มในส่วนของโต๊ะทำงานขึ้นมาตรงบริเวณนี้ได้นะคะ เข้ามุมพอดีเลย มีปลั๊กไว้ให้ด้วยนะคะ ก็อยู่ตรงมุมหน้าต่างนี้พอดีค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นผนังที่รองรับกับการ เป็นเคาน์เตอร์วางทีวี หรือจะติดตั้งกับผนังเลยก็ได้นะคะ ก็จะมีที่เสียบปลั๊กให้ แล้วก็ช่องสำหรับเสียบสายเคเบิลค่ะ ประตูนะคะก็จะเป็นประตูนะคะ พลาสวูดค่ะ ห้องนอนที่เล็กที่สุดของห้องก็คือจะอยู่ตรงนี้นะคะ ตอนแรกเนี่ยแอบคิดในใจว่าห้องนี้จะเป็นห้องน้ำหรือเปล่า เพราะว่าตามหลักฮวงจุ้ยแล้วนะคะ ห้องน้ำไม่ควรจะตรงกับประตูหน้าบ้าน ซึ่งเขาออกแบบมาให้ถูกหลักก็คือให้ห้องน้ำอยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ตรงนี้เป็นประตูห้องนอนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนก่อนแล้วเดี๋ยวจบที่ห้องน้ำค่ะ ค่ะห้องนี้นะคะก็จะมีขนาดประมาณ 14 ตารางเมตรนะคะด้านหัวเตียงเนี่ยก็จะหันไปทางทิศใต้นะคะด้านนี้จะเป็นด้านทิศตะวันตกค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะมีผนังที่เตรียมไว้สำหรับนะคะเคาน์เตอร์วางทีวีหรือทีวีแขวนผนังนะคะตรงนี้นะคะมีปลั๊กให้เรียบร้อยแล้วถ้าตรงนี้เป็นหัวเตียงนะคะห้องนี้ก็จะเหมาะกับใส่เตียงประมาณขนาด5ฟุตหรือว่า twin bed นะคะก็จะมีปลั๊กให้ข้างเตียงค่ะแล้วก็ตรงนี้นะคะสามารถที่จะบิ้ว ตู้เสื้อผ้าหรือซื้อแบบตู้เสื้อผ้าสำเร็จรูปนะคะแล้วก็อาจจะเพิ่มตรงนี้เป็นโต๊ะทำงานเล็กๆนะคะได้ ค่ะ ด้านนี้ก็จะมีหน้าต่างให้นะคะก็จะเป็นวิวหลังบ้านนะคะ ซึ่งตอนนี้ยังเป็นที่รกร้างอยู่นะคะเป็นที่ส่วนบุคคลแล้วก็จะมีโครงการบ้านชั้นเดียวอื่นๆนะคะอยู่ใกล้เคียงกันค่ะ ห้องน้ำนะคะสำหรับใช้ร่วมกันก็คือห้องนี้นะคะสามารถใช้ร่วมกับห้องนอนที่2และห้องนอนที่3ได้นะคะแล้วก็ใช้สำหรับ ร่วมกันสำหรับแขกที่มาแล้วก็สำหรับคนในครอบครัวนะคะ ก็จะเป็นขนาดไม่เล็กเลยนะคะค่อนข้างกว้างมากๆสำหรับห้องน้ำที่เป็นแชร์นะคะส่วนใหญ่ห้องน้ำแชร์นั้นจะมีตามหมู่บ้านต่างๆโครงการต่างๆนี้เขาจะมีขนาดแค่นี้เองจริงๆค่ะแต่ว่าห้องนี้เนี่ยค่อนข้างกว้างเลยนะคะ จะมีโซนแยกโซนเปียกแล้วก็โซนแห้งนะคะโซนเปียกก็จะแบบว่า drop พื้นลงมานิดนึงประมาณ5เซนติเมตรค่ะก็คือสามารถที่จะเพิ่มกระจกนิรภัยกั้นได้นะคะเพื่อให้แบบแยกโซนแห้งและเปียกชัดเจนนะคะมี rain shower ให้นะคะแล้วก็เดินสายไฟให้สำหรับติดเครื่องทำน้ำอุ่นค่ะตรงนี้ก็จะมี พื้นที่ให้วางของใช้นะคะ ด้านนี้ก็เช่นกันค่ะก็มีพื้นที่วางของใช้เยอะมากเลยนะคะแล้วก็พื้นที่ข้างๆซิงค์นะคะสุขภัณฑ์ก็เป็นของ American Standard ค่ะกระจกค่อนข้างกว้างเลยนะคะโทนสีขาวสะอาดตาค่ะ ค่ะตอนนี้อุ้มพาชมบ้านนะคะซึ่งบ้านหลังนี้เป็นหลังที่4ค่ะพื้นที่ดินนั้นนะคะ94 ตารางวาแล้วก็มีพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่141 ตารางเมตรนะคะมีขนาด3ห้องนอน2ห้องน้ำนะคะการเดินทางที่สะดวกนะคะ จากถนนซูเปอร์ไฮเวย์นะคะใช้เส้น118หรือถนนเส้นดอยสะเก็ดนะคะมาจนถึงวงแหวนรอบที่3นะคะก็ตรงนี้จะไม่มีแยกไฟแดงเลยนะคะแต่เป็นวงแหวนที่สวยงามมากจุดหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่นะคะ เป็นถนนที่เพิ่งสร้างเสร็จใหม่แล้วก็เราจะเลี้ยวขวานะคะจนถึงแยกท่ารั้วเราเลี้ยวซ้ายตรงไฟแดงแยกท่ารั้วเลยค่ะตรงเข้ามาอีก 3.5 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะถ้าลูกค้าสนใจนะคะต้องการนัดชมหรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะติดต่อเรานะคะเบอร์อุ๋มอยู่ข้างๆนี้นะคะหรืออาจจะมีทีมงานเป็นคนพาชมนะคะน้องแพรวเคยทำวิดีโอไว้ ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ คราวนี้อุ่มก็มารีวิวเพิ่มเติมให้อีกค่ะนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกด subscribe YouTube Channel นะคะของเรานะคะ 66 property YouTube Channel นะคะ หรือติดต่อเราที่ Line @66 property ค่ะ เว็บไซต์ของเราก็คือ 66property.com นะคะ ลูกค้าที่มีบ้านมีคอนโด มีที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์อื่นๆนะคะ ต้องการฝากขายฝากให้เช่านะคะ สามารถติดต่อเราได้เช่นกันค่ะสำหรับวันนี้อุ่มขอลาไปก่อน ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ